โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะกลับเข้ามาอยู่ในเกม Anime Adventure นะครับผมนะ วันนี้นะครับผมนะพี่จะมาสุ่มอ่า passive กับน้องบลูเหมือนเดิมนะครับคือน้องธนัทภูมิของเรานั่นเองนะฮะเสียธนัทภูมินะครับ อ้าว เป็นล้านเลยเหรอพี่ What What the fuck Unique สาธุโอเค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 โอ้กำลังเปิดคลิปเลยเมื่อกี้ไม่สวยเลยอะตึงๆโอ้เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ใครสนใจกด game pass กดผลราคาถูกนะครับผมในเกม Blox Fruits แล้วก็ King Legacy เนี่ยฮะ และยังมีบริการเติม Robux สุดคุ้มนะครับผม อย่าลืมไปใช้บริการร้านมารุช็อปด้วยนะ เดี๋ยวลิงก์เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ด้านล่างนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะกลับเข้ามาอยู่ในเกม Anime Adventure นะครับวันนี้นะครับเสี่ยธนัทภูมิของเรานะครับผมนะได้ทำการส่งรหัสมาครั้งที่สองนะครับผมให้เรามาสุ่ม passive ให้ตัวไอเซนนะครับเขาไม่พอใจทางเรื่องของ Reaper นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเขาจะมาสุ่ม passive ให้ไอเซนอีกรอบนึงครับวันนี้ก็ขอให้เขาได้ unique แล้วกันเนาะทุกคนนะไปทุกคนงบวันนี้ หมื่น อ่า หมื่น Robux เท่านั้นนะครับผมนะก็คือหนึ่งร้อย spin นั่นเอง คราวที่แล้วนะครับผมนะเราสุ่มไปเนี่ยเราใช้สูตรยี่สิบมันไม่ได้ใช่ไหมแต่คราวนี้เราจะใช้สูตรทีเดียวหนึ่งร้อยอันเลยนะทุกคนนะมาเดี๋ยวจะใช้สูตรทีเดียวหนึ่งร้อยอันเลยนะครับมาทุกคนนะฮะถ้าได้ unique ก็ยินดีกับน้องเขาด้วยนะครับมาสิบอันแรกทุกคนนะครับสิบอันแรกไปละ โอเคทุกคนตอนนี้เราซื้อโทเค็นเรียบร้อยแล้วนะฮะตอนนี้เรื่องโทเค็นเรามีหนึ่งร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะไม่พูดทำเพลงกดอันแรกไปเลยครับเหลือเก้าสิบเก้าจิตใจแจ่มใสตึงๆอันเดฟมาอันแรกทุกคนเนี่ยไอเดอันเดฟคมๆครับน้องๆนี่ฮะโอ้โหตึงจัดนะครับโอเคเรายังเหลือหนทางอีกยาวไกลครับน้องอันนี้สอง superior สองนะครับอันนี้สาม rank สามเออ rank สองนะครับผมนะตึงๆ superior สองใจเย็นหนุ่มเอ้ย rank หนึ่ง rank หนึ่ง rank หนึ่งอีกแล้วทุกคน rank หนึ่งครั้งที่สอง superior หนึ่งนะครับผมนะขั้นหนึ่งครั้งที่หนึ่งขั้นหนึ่งครั้งที่สองนะครับเฮ้ย superior สามครับผมนะแต่ว่าคือมี Reaper อยู่แล้ว superior สามไม่เอาแน่ๆรีทิ้งครับผมไปเลยนี่ฮะ Nimble หนึ่งนะครับ rank หนึ่งอืมหมดไป หนึ่งพัน โลแล้วนะหมดไป หนึ่งพัน โลแล้วนะ หนึ่งพันหนึ่งร้อย โลแล้วนะครับต่อไปครับผม Nimble สามไม่น่าเอานะครับผมนะน้องเขาเขาหวัง unique นะครับ Nimble หนึ่งนะครับผมนะถ้าแบบถ้ากดอยู่ดีๆแล้วเมาส์มันเบิ้ลตอน unique ขึ้นมาจะเป็นยังไงวะน้องเขาจะฆ่าพี่วะเนี่ย อ่า rank สองนะครับต่อไป rank สองนะทุกคนนะต่อไปเฮ้ย Reaper <laughs> อะไรอ่ะ เฮ้ยนี่มัน double Reaper ดีว่ะคนเรา นี่มัน double Reaper
ใจ
ครั้งที่แล้วสุ่มได้ Reaper ครั้งนี้ก็สุ่ม
ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
ไม่เอาไม่เอารีทิ้งรีทิ้งรีทิ้งพี่เชื่อว่าน้องๆเขาน่าเออน้องเขาน่าจะให้รีทิ้ง เอาอยู่ดีก็สุ่มได้ Reaper อีกรอบเกิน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 อ่ารีทิ้งไปครับน้องไปอ้าว โอ้ยโทษโทษโทษกดผิดกดผิดอ่ะสิบห้าครั้งได้ Reaper อีกรอบ what the fuck โอเคเขาไม่เขาไม่น่าจะเอา buff ซ้ำนะทุกคนนะโอเคไปต่อครับ Cooling ครับผมขยะครับ Superior หนึ่งขยะครับ rank สามก็กลางๆครับ Adept โคตรขยะครับ Superior สามอืมดิกกลางๆครับผมนะก็ speed
ว้าว
น้องเอายังไงครับผมนะไอเซน ไอเซนธนัทภูมิ ตอนนี้มันมีไอเซนก็สปีดกับไอเซน Reaper จะรีไอเซนอะไรออก อันนี้แล้วแต่น้องเลยนะ อันนี้แล้วแต่น้องเลยนะครับ จะเอาไอเซน Reaper ออกหรือว่าจะเอาไอเซนเอ่อนี่รี อะไร รีอีกตัวแทนอ๋อคือรีของ Reaper ใช่ไหมคือน้องจะให้พี่รี Reaper หรือว่าจะให้พี่รีอ่าก็สปีดครับ Reaper โอเครี Reaper จัดไป รี Reaper คมคม รี Reaper โอเค ไปครับต่อฮะ rank หนึ่งครับผมเหลือเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะใช้ไปยี่สิบสามมันใช้ไป สองพันสามร้อย Robux แล้วนะครับโดยประมาณเนาะโอเค Superior หนึ่งครับผม Nimble สองครับ Superior โอ้โหอย่างตึงเลยว่ะ Superior สามมาตึงจัดๆนะครับน้องๆหนึ่งร้อยเอ่อ reroll token ของเราตอนนี้มาทั้งหมดหนึ่งส่วนสี่ทางแล้วนะครับผมเนาะโอ้โหหนึ่งส่วนสี่ทางโคตรหัวคณิตศาสตร์ไปต่อ rank สองครับผม rank หนึ่งครับ Cooling ครับผมโอ้โห Nimble สองตอนนี้หมดไป สามพัน โลแล้ว เฮ้ยขอ unique หรือไม่ก็ หรือไม่ก็ดีวายให้น้องเขาก็ได้นะเฮ้ยดีวายหน่อยดีวายครับดีวายมาหน่อยฮะดีวายมาหน่อยอย่างน้อยก็ให้น้องเขาแบบรู้สึกชื่นใจอ่ะเออจะได้มีคนมาแบบเออเอารหัสมาให้พี่ reroll ต่อนะฮะไม่ใช่แบบว่าจบแค่คนนี้พอไม่เอานะเอ้ยอ่ะ Adept ต่อครับผมนะยังไง Superior หนึ่งนะครับอ่ะ Adept ต่อโอ้โหคมคม Adept อืม Adept คุณจะไปดูแลใครวะเนี่ยการปกป้องตึงๆ Nimble สองนะครับโอเค Nimble สองครั้งที่สองครับ rank หนึ่งครับผม Nimble หนึ่งเราไปเร็วๆ Nimble หนึ่งคมคม อือหือ มีแต่โอ้ Cooling ครับผมมา Cooling ฮะ double God Speed หรือเปล่าเอา unique มาน้องเอาเอา unique มาตอนนี้หมดไปทั้งหมดสี่สิบนะฮะเกือบครึ่งทางแล้วทุกคนนะครับหมดไปประมาณ สี่พัน Robux แล้วนะครับผมแล้วจังหวะนี้ไปต่อ rank สามนะทุกคนนะ rank สามนะครับต่อ rank หนึ่งนะทุกคนนะ rank สามกลายเป็น rank หนึ่งถือว่าเทพนะน้องๆทุกคนนะครับต่อไปไอเซนกาตึงๆนี่หมดไปทั้งหมด สี่พัน Robux แล้วนะไปต่อเอิ้งอุ้ย Cooling Cooling น้องน้องช่วยนับพี่หน่อยช่วยนับให้พี่หน่อยเดี๋ยวว่า Cooling กับ Adept มากี่ครั้งอะช่วยนับให้พี่หน่อยฮะว่า Cooling กับ Adept มากี่ครั้งอยากรู้มากเลยถ้าถ้านับแล้วนะถ้านับแล้วก็ลองเขียนใต้ล่างเอ่อคอมเมนต์ได้นะครับผมนะเออลองเขียนเอ่อตรงคอมเมนต์ได้นะครับว่า Cooling กับ Adept มากี่ครั้งนะครับโอเคปะลองเขียนกันได้นะ Nimble สามครับ ไม่น่าเอานะทุกคนมี God Speed แล้วนะ Lance สาม Sniper what the fuck Sniper ไม่ดีครับผมนะ Lance หนึ่งโอเค Nimble หนึ่ง Superior สองเอ่อ Superior สอง Superior หนึ่งโอ้โห ลดขั้น Lance สามครับน้องๆ Lance สามคมๆ ถามว่าดีไหม acting ไปอย่างนั้นแหละไม่ดีหรอกไปต่อ โอเค Nimble หนึ่งครับผม Lance สามอีกแล้วโห Lance สามครั้งที่สองครับ Superior หนึ่งครับ Lance สองครับ Lance สองครับ Nimble หนึ่งครับ Nimble สามโอ้ my god อะไรวะเนี่ย ไปเปิ้งโอ้โห Nimble สองกับอันนี้ Nimble หนึ่งเฮ้ย Superior สามว่ะอ่ะ Superior สองไปเฮ้ย Lance หนึ่งว่ะโอ้โหเดาไม่ถูกเลยไปครับต่อฮะ Nimble สองทำไมมันไปรัวจังวะตอนนี้นะครับผมนะหมดไปทั้งหมดหก หกสิบ หกสิบสี่ป่ะหกสิบสี่โทเค็นหมดไปประมาณเออประมาณ หกพัน Robux แล้วนะครับ อันนี้มาเกินครึ่งทางแล้วนะ ขอดีๆดิแล้วหนึ่งขอดู unique หน่อย unique หนึ่งเปอร์เซ็นต์มีเอ้ย Superior สอง Superior สอง Lance สอง Nim อ่า Nimble หนึ่ง Lance เอ่อ Nimble หนึ่ง Superior สามเมื่อกี้เผลอกดไปหนึ่งครั้งไม่น่าไม่น่าไม่น่าเป็น unique หรอก <laughs> เมื่อกี้โทษโทษเมื่อกี้เผลอกดไปหนึ่งครั้งครับน้องๆกดผิด แล้ว Superior สามครับผม Lance หนึ่งครับ Superior สองครับอือหือมันมันดูไม่ดีว่ะน้องๆมันดูไม่ดีว่ะขอขอแก้มันขอแก้สูตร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 ต้องใช้สูตรละต้องใช้สูตรละอย่างนี้ต้องใช้สูตรละไม่ได้ละไหนขอ warp ไปสักทีหนึ่งน้องขอ warp ไปสักทีหนึ่งเนี่ย warp ไปสักทีหนึ่งโอเคแล้วก็ warp กลับครับ warp กลับเขาเรียกว่ามาอยู่ใน multiverse นะครับผมนะอยู่ใน multiverse แล้วก็หา Star Remnant Star Remnant มีสักอันไหมเนี่ยจบละ Star Remnant ไม่มีสักอันเลยกะว่าจะ warp ไปไม่เดินนะครับผมโอเคปะจังหวะนี้มาต่อครับมาต่อฮะไอเซนปึ๊บกดอือ superior หนึ่งเต็มหน้าครับน้องๆ Adept Adept มาอีกรอบนะ Adept มาอีกรอบแล้วนะครับโอเค Nimble หนึ่งนะครับผมกดตรงตัว E ดิเวลาที่พี่เล่น Anime Fighter สมัยก่อนนะพี่ชอบกดตรงตัว E อ่ะตรง reroll อ่ะพี่จะได้ของดีนะฮะ Lance สองซูเอ่อ Lance สองนะครับ Lance สาม what the fuck Lance สาม Lance สาม Lance สาม Superior หนึ่ง Superior หนึ่งโอ้โหตอนนี้เหลือยี่สิบ reroll แล้วทุกคนตอนนี้สิบเหลือสิบเก้า reroll แล้วฮะคือ unique เนี่ยคือไม่คิดจะออกหน่อยเลยเหรอ unique คือแบบตึงจัดนะไม่ออกนะครับจังหวะนี้กดตรงตัว O ก็ได้อะอ่า Superior สองครับ Nimble หนึ่งครับ Superior สาม Nimble สอง Nimble สอง Lance หนึ่ง Cooling อ่ะ Cooling มาอีกอันละ Cooling มาอีกอันละครับน้องรู้สึกหนาวเย็นเหลือเกินอ่ะคนละ Cooling นะ
What? What the fuck?
โอเคหวัดดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะใครที่ดูมาอยู่มาใครที่ดูมาถึงตอนนี้แล้วก็ตอนนี้ทุกคนคิดว่าตอนนี้ Cooling กับไอตัวอ่า Adept เนี่ยได้กี่อันละครับอืมน้องๆคิดว่าได้กี่อันละลองลองพูดในใจดิลองพูดในใจ Nimble สามครับอ่ะ Superior สองอ่ะเหลืออีกสิบอันน้องๆลองคิดดูนะว่าไอตัวสิบอันนี้จะมี Adept กับ Cooling โผล่ไหม พี่ว่าต้องมีแน่ๆบอกเลยคมๆคือเก้าสิบอันนี้ unique มันไม่มีเลยหรอดูแล้วเกลือเกลือเกินเกลือเกินตอนนี้ stream อยู่ด้วยนะเออตอนนี้ stream อยู่ด้วยน้องๆเห็นความเกลือแบบนี้จบละไม่ได้ไม่ได้แล้วแบบนี้ต้องปิด stream ก่อนไม่ได้ไม่ได้อ่า superior หนึ่งครับ superior หนึ่งครั้งที่สองครับสู้เอาโห rank หนึ่งคมคม อเดปอืมอเดปออกมาว่ะ เฮ้ยน้องน้องน้องพอเปล่าพอเปล่าเจ้าของรหัสพอเฮ้ยอเดปเลยนะน้องไม่ดีใจหรอ โอ้โหอย่างน้อยขอดีวายไม่ได้หรอ ศูนย์จุดสองเปอร์เซ็นต์ เองแต่ golden มึงอย่ามานะ golden มานี่แบบอืมเกินไปนะ มันทำร้ายจิตเอ่อจิตใจน้องกันเกินไปเปล่า rank หนึ่งครับผม sniper oh my god sniper sniper โอมากาเสะตึงๆ โอ้โห superior หนึ่ง rank สองเอ้ยมีคลินิกไหนล้างล้างไตปะวะ เออมีคลินิกไหนล้างไตเราสงสัยพี่ต้องสร้างวัดแล้ววะให้พระอยู่แล้วจริงๆไม่ควรเข้าไปทำบุญครับควรสร้างวัดให้พระอยู่แล้วพี่อ่ะจริงๆ พี่ควรสร้างวัดให้พระอยู่แล้วไปครั้งสุดท้าย unique